สวยว่ะ อืม โหเฮีย รถคันนี้สวยจริงๆเลยอ่ะถูกใจเลยชอบเลยเฮีย
รถคันนี้เฮียรักมากเลยนะ อืม
โอ้ย เฮีย สวยเหมือนในรูปที่เฮียส่งมาเป๊ะเลยทุกจุดเหมือนเป๊ะโอ้ผมนี่ตัดสินใจไม่ผิดจริงๆเลยเฮีย ขอบคุณมากเลยเฮียที่ขายให้ผมโอ้โหโชคดีจริงๆเลย
คนกันเองนะ อย่างนั้นเฮียขอตัวก่อน
ครับเฮียถ้าอย่างนั้นผมไม่กวนเฮียแล้วนะครับ
เฮียไปแล้วนะคนมารับแล้ว
โอ้โห โอ้ สวยว่ะ แบบเนี้ย สภาพนางฟ้าชัดๆ <laughs> โอ้โห ได้มานี่ เกินคุ้มราคาจริงๆว่ะ ราคานิดเดียวได้รถอย่างนี้ไม่มีที่ไหนแล้วเว้ย <laughs> เฮียใจดีจริงๆไปดีกว่า ตัวเอง เนี่ยเขาเพิ่งไปรับรถสดๆร้อนๆมาเลยนะ รถสวยมากเลยอะ ไว้ว่างๆเขาเขาไปหาตัวเองนะเราไปเที่ยว
อืมแล้วเมื่อไหรจะมาหาล่ะ
ก็อืมสัก สองถึงสามวันดีไหม
ก็ได้แล้วรับรถเสร็จตัวเองกับเพื่อนจะไปที่ไหนต่อกันเหรอ
เพื่อนไหนอะ พี่มารับรถแค่คนเดียวนะ
ก็เพื่อนที่มาด้วยกันไงนั่งเบาะหลังอ่ะ เออเออตัวเองเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะแม่โทรมาต้องรีบรับสายแล้วอ่ะ
จ้าจ้าจ้า เพื่อนไหนวะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยตกใจหมดเลยอะไรเนี่ย มาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงแบบเนี้ย ใจหายหมด
พี่ พวงมาลัยสักพวงไหม
เฮ้ยนี่คราวหน้าคราวหลังอะไม้มันให้ซุ้มไม่เสียงกว่านี้หน่อยนะ เคาะแบบเนี้ยมันตกใจใจหายหมดเนี่ย เออเดี๋ยวพี่ลองดูเงินในกระเป๋าก่อนนะมีเศษหรือเปล่า มียี่สิบบาทพอดีเลยงั้นพี่เอาพวงนึงแล้วกันนะ ไปไหนวะ โอ้ จะขายได้อยู่แล้วเชียร์ ไม่เอาเงินไงวะ งงเลย โอ้ย หิวว่ะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวหน่อยดีกว่าเว้ย เอาเย็นตาโฟชามหนึ่งครับ เย็นตาโฟนะครับขอบคุณครับ โอ้ยอิ่มเว้ย ฝนก็ตก กินอะไรวะ ไม่มีนี่หว่า อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย โหย ตกอกตกใจหมด วิกผม หัวหุ่น เฮ้ย เฮียนะเฮีย ไอเราก็นึกว่าหัวคน สงสัยเฮียลืมไว้รถแน่เลย ฮัลโหลเฮีย เฮียลืมหัวหุ้นเอาไว้รถป่ะแล้วก็วิกด้วยเนี่ย
ทิ้งไปได้เลย ทีแรกว่าจะเอาไปทิ้ง แต่เฮียลืม
โอเคครับ ได้ครับเฮีย เอาไงดีวะ ถ้าโยนทิ้งแถวนี้ คนมาเห็นนี่ ช็อกตายแน่ๆ ครับเอาไปทิ้งถังขยะแถวบ้านแล้วกันเว้ย เฮ้ย สงสัยตาจะฝาดมั้ง ไปเว้ย อะไรวะเนี่ย โหนี่ วันนี้กูจะขับถึงบ้านไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่มีใครหรอวะ โอ้ย ขาใครวะ เฮ้ย วะ สงสัยต้องเป็นผู้มิจฉาชีพไปแน่เลย เฮ้ย แน่จริงออกมาดิวะ ออกมาดิ ทำไม หัวหดเลยไง ฮะ ทีเงี้ยไม่กล้าออกมา มีคนอย่างพวกมึงเนี่ย ชาติถึงไม่เจริญเนี่ย เฮ้ยออกมาดิวะ อย่าให้กูเจอนะมึง ถ้ากูเจอนี่กูจับส่งตำรวจให้หมดเลย เฮ้ย อย่าให้เจอนะ เฮ้ยเฮ้ย พี่พี่
ผมเพิ่งมารู้ทีหลัง ว่ารถที่เฮียเอามาขายให้ผมมันเพิ่งขับรถไปชนเด็กขายพวงมาลัย ที่ผมโดนผีหลอก เพราะน้องเขาคงอยากให้ผมช่วย ตอนนี้ ไอเฮียก็ได้รับผลกรรมของมันแล้ว นี่เลยนะ คนชั่วทำอะไรไว้ สุดท้าย กรรมก็ตามสนอง ไม่ช้าก็เร็ว
ป๊อป ผู้หญิงที่ไหนเข้าบ้านแกอะ เฮ้ย จริงด้วยว่ะ ผู้หญิงคนนั้นยังเด็กอยู่เลยอะ ผิวก็ขาว หุ่นก็ดี นี่ผัวแกมีชู้เหรอ
อะไรนะ
มีชู้งั้นเหรอ
หืม เต็ก ไป เออ อีกแป๊บหนึ่ง รอผัวกลับมาบ้านก่อนแล้วฉันจะรีบแจ้นไปหาแกให้เร็วที่สุดแหละ คือ คือ แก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 เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ ผัวน่าจะกลับมาแล้วอะ อีกครึ่งชั่วโมงเจอกันนะจ๊ะ บาย
อ่ะป๊อป มานั่งทำอะไรตรงนี้อ่ะ แล้วนี่ แต่งตัวจะไปไหนอ่ะ
อ๋อ จะไป ทำธุระนิดหน่อยอ่ะ ขอตังค์หน่อยดิห้าพัน
โอ้ ห้าพันเลยเหรอ เอาไปทำอะไรตั้งเยอะแยะ
เออเธอนาต้องอยากรู้อยากเห็นอะไรขนาดนั้นหรอกมาเถอะ เร็วดิ
ใช้ประหยัดประหยัดหน่อยนะ
อืม รู้แล้วนะ บ่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้ แต่ป๊อปไปก่อนนะ อ๋อ แล้วก็ป๊อปฝากช่วยล้างจานกวาดบ้านถูบ้านเก็บผ้าซักผ้าอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะ ถ้าบิ๊กทำไม่ไหวบิ๊กก็ไปจ้างแม่บ้านเอานะขอตัว
เออป๊อป นี่แกใช้วิธีไหนวะถึงได้ออกจากบ้านได้เนี่ยและอีกอย่างหนึ่งนะผัวแกก็ให้เงินมาทำทุนตั้งเยอะแน่
ระดับอีป๊อปเนี่ยแค่แบมือกระดิกนิ้วนิดหน่อยเงินก็ลอยมาละ
อืมแจ๋วเลย สวยด้วย ถูกใจด้วยอืมนี่แล้วผัวแกรู้ปะว่าแกมาเล่นไพ่
โอ้ย ไม่รู้หรอก ถ้ารู้นะฉันเละผัวฉันไม่ชอบให้เล่นการพนันแต่แกไม่ต้องถามอะไรเยอะแยะหรอกเข้าไปข้างในกันดีกว่า ลูกค้ารอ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 แล้ว เนี่ย แกหมดไปเท่าไหร่อ่ะ
หมดไปสามพันนะดิฉันว่านะเจ้ามือต้องโกงแน่ๆเลย
ฉันก็ว่างั้นแหละ ว่าแต่ แกมีเงินสักพันหนึ่งไหมฉันยืมไปติดตัวสักหน่อยดิเดี๋ยวฉันไปขอผัวคืนให้
โอ้ยแกเล่นไงเนี่ยหมดตูดเลย
มาเถอะ
โอ้ย
เออแล้วน่าเออนี่แล้วก็เข้าไปส่งฉันในบ้านด้วยนะเดี๋ยวผัวสงสัยว่าทำไมกลับคนเดียวอ่ะ
เออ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  ฉันจะได้กลับบ้านสักทีง่วงจะตายอยู่แล้ว ป๊อป ผู้หญิงที่ไหนเข้าบ้านแกอะ
เฮ้ย จริงด้วยว่ะ
ผู้หญิงคนนั้นยังเด็กอยู่เลยอะ ผิวก็ขาวหุ่นก็ดี นี่ผัวแกมีชู้เหรอ
อะไรนะ มี ชู้งั้นเหรอ หืม บิ๊ก เต็ก ไป
ป๊อปมันกำลังจะเข้าห้องนอนแกแล้วอะ
หืม บังอาจมาก โอ้ มึงมานี่ โอ้ คุณเป็นใครเนี่ย มานี่ กล้าดียังไงมาเข้าห้องนอนฉัน ข้ามศพฉันไม่ให้ได้ก่อนเถอะ
แล้วคุณมาตบฉันทำไมเนี่ย
หืมยังจะกล้ามาถามอีกนะว่าตบทำไม สงสัยโดนทีเดียวอ่ะคงไม่หลาบจำ
งั้นก็เอาอีกสักทีดีไหม
หืม ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
แกสู้ฉันกลับงั้นเหรอ
ทำไม ฉันไม่ใช่นางเอกละครนะที่จะยอมทุกอย่าง อยู่ดีๆมาตบฉัน ฉันก็ต้องป้องกันตัวปะ
แกนี่หน้าด้านจริงเลยเนาะเป็นแค่เมียน้อยตบเมียหลวงแบบนี้ได้ไง
แต่ฉันไม่ใช่เมียน้อย
ฮะ ไม่ใช่เมียน้อย นี่แกคงคิดว่าแกเป็นเมียหลวงสินะ ป๊อป ถ้าฉันเป็นแกนะฉันไม่ยืนเฉยๆแบบนี้แน่
อีหน้าด้านโอ๊ย
หยุดนะ
บิ๊ก
คุณบิ๊กคะ ช่วยหวานด้วยนะคะ
ป๊อป ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ทำไมจะทำไม่ได้ โดนแค่เนี้ยมันยังน้อยไปสำหรับผู้หญิงหน้าด้านเนี่ย
หวานเขาไม่ได้ผิดซะหน่อย ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ป๊อปแกดูผัวแกสิไม่เข้าข้างแกแถมยังด่าแกด้วย เนี่ยดูดิ มันเกาะแขนผัวแกอะ
หืมเอามือออกจากหัวฉันอย่างนี้เลยนะ
นี่ป๊อปเป็นบ้าอะไรฮะ
คุณบิ๊กคะ บอกเมียคุณไปสิว่าหวานเป็นใครอ่ะ
จะบอกอะไร จะบอกว่าแกเป็นเมียอีกคนของผัวฉันเหรอฮะหน้าด้านหน้าทนกันไปปะ
ป๊อป นี่ป๊อปพูดอะไรออกมาฮะรู้ตัวปะ หยาบคาย
แกก็แค่แอบผัวแกไปเล่นไพ่ แต่ผัวแกพาชูเข้าบ้าน แรงกว่าแกตั้งเยอะ
ป๊อปไม่คิดเลยนะว่าพี่จะเลวได้ขนาดเนี้ย ถึงว่าป๊อปหายไปเล่นไพ่ทั้งคืนพี่ไม่เคยโทรตามป๊อปเลยอ่ะ
อะไรนะ นี่ป๊อปแอบไปเล่นไพ่เหรอ
ใช่ ป๊อปแอบไปเล่นไพ่มาแต่ป๊อปก็ไม่เลวเท่าพี่หรอกพี่มันมีชู้
พี่มีชู้เหรอ ฮะ แล้วป๊อปมั่นใจเหรอว่าพี่ไม่โทรตามป๊อปเลยอ่ะ เอ้าปิดเครื่อง ทำไมปิดเครื่องวะ
คุณบิ๊กมีอะไรเหรอคะ
เดี๋ยวผมฝากคุณหวานดูแลเรื่องงานบ้านให้หน่อยนะครับ ภรรยาผมไม่อยู่บ้านเข้าไปทำความสะอาดในห้องผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำธุระข้างนอกก่อน
ได้ค่ะคุณบิ๊ก
หวานเขาเป็นแม่บ้านที่พี่จ้างมา
แม่บ้าน
อ้าว ป๊อป ผัวแกไม่ได้มีชู้เหรอ
ก็เออนะดิ
แล้วเรื่องที่แกแอบไปเล่นไพ่อ่ะ
ก็สวยอะดิ
แล้วเรื่องที่ป๊อปบอกว่าพี่ไม่โทรตามอ่ะ ป๊อปลองหยิบมือถือออกมา แล้วลองดูว่า ปิดหรือเปิดเครื่องอยู่ตอนนี้
เออ เครื่องมันปิดอะสงสัยแบตมันจะหมด
แล้วทีเนี้ย รู้หรือยัง ว่าใครเลวกว่ากัน แล้วไปตบหวานเขาทำไม
เออ ฉันขอโทษนะคือฉันไม่รู้น่ะว่าเธอเป็นแม่บ้าน
ไม่รู้แต่ตบฉันเนี่ยนะ
ก็ เธอไม่บอกฉันนี่
ก็คุณไม่ยอมฟังเลยเอาแต่จะตบอย่างเดียว
ก็เธอก็ตบฉันคืนแล้วไง
แต่ฉันก็ไม่หายเจ็บหรอกนะ
แล้วเธอจะเอายังไง แกเอาน้ำมาเทใส่ฉันทำไมเนี่ย
ใจร้อนไม่ใช่เหรอ ร้อนมากก็ต้องดับด้วยน้ำจะได้เย็นลงบ้าง ที่หลังจะทำอะไรก็คิดก่อน ไม่ใช่ใส่อารมณ์แบบนี้ คุณบิ๊กคะ ค่าจ้างวันนี้หวานไม่เอาแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ขอทำงานที่บ้านนี้ด้วย ฉันขอลาออก
ผมขอโทษแทนป๊อปด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันได้เอาคืนแล้ว ขอตัวก่อนนะคะ
ยายแม่บ้าน แกกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ แกทำกับฉันแบบนี้ได้ไง กลับมาขอโทษฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ยายแม่บ้าน
ป๊อป คือฉันมีธุระด่วนนะแก เดี๋ยวฉันขอไปทำธุระก่อนนะ ยังไงก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากับผัวแกนะ ฉันไปก่อนนะ
เออติ๊ก ติ๊ก เดี๋ยวก่อน ติ๊ก ติ๊ก กลับมาช่วยฉันก่อน ติ๊ก แกจะ โอ๊ย โอ๊ย เออ บิ๊ก บิ๊ก ป๊อปขอโทษนะ
ขอโทษอย่างนั้นเหรอ บิ๊กคงให้อภัยป๊อปไม่ได้หรอก เคยบอกแล้วใช่ปะ ว่าไม่ชอบคนเล่นการพนันน่ะ
แต่ป๊อปสัญญาเลยนะ ว่าป๊อปอ่ะจะเลิกเล่นการพนันทุกอย่างเลย แล้วบิ๊กอยากให้ป๊อปทำอะไรป๊อปทำได้หมดเลยนะ ขอแค่ บิ๊กให้อภัยป๊อปก็พอ
ถ้าอย่างนั้น ป๊อปก็ทำงานบ้านทุกอย่าง แทนแม่บ้านที่พี่จ้างมา ป๊อปทำได้ไหม
ได้สิ ป๊อปจะทำเองทุกอย่างเลย ไม่ต้องจ้างแม่บ้านอีกต่อไปละ
จะรอดูนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลป๊อป เอาไงอ่ะคืนเนี้ยไปป่ะ
อืม ไม่ไปอ่ะ แกไปคนเดียวเลย ฉันเลิกเล่นแล้ว แล้วก็ถ้าจะโทรมาชวนนะ ไม่ต้องแล้วนะ ฉันทำงานก่อนแค่นี้แหละ
เอ้า เอางั้นเหรอ
อืม
เออเออเออ งั้นก็ตามใจแกละกันแค่เนี้ยแหละ
โอเค